Welcome to English Down Under. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน วิธีตอบคำถามสัมภาษณ์งานภาษาอังกฤษ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย คำถามแรกที่เขาจะถามกันบ่อยๆก็คือ
Tell me about yourself. Tell me about yourself.
เล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับตัวคุณ วิธีตอบคำถามนี้นักเรียนสามารถจำและนำไปปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเองได้เลย เริ่มจากบอกชื่อของเรา My name is ตามด้วยชื่อของเรา ตัวอย่างเช่น My name is Fang. ฉันชื่อฟาง I have a degree in ตามด้วยดีกรีของเราหรือคณะที่เราจบมานะคะ แปลว่าฉันมีดีกรีจากคณะอะไรนะคะ แล้วก็ตามด้วย from ที่แปลว่าจาก แล้วก็ตามด้วยมหาวิทยาลัยนะคะ จากมหาวิทยาลัยอะไร ตัวอย่างเช่น I have a degree in computer science from the University of Adelaide. ฉันมีดีกรีวิทยาการคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัย Adelaide I have worked as a ตามด้วยตำแหน่งงานของเรา at บริษัทอะไรนะคะ for จำนวนปี แล้วก็ตามด้วย years ก็จะแปลว่าฉันทำงานเป็นอะไร ที่ไหน มากี่ปีแล้วนะคะ ตัวอย่างเช่น I have worked as a software engineer at J K Company for two years. ฉันทำงานเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ที่บริษัท เจ เค มาสองปี I am good at ตามด้วยทักษะของเรา ก็จะแปลว่าฉันเก่งในด้านอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น I am good at coding and communication. ฉันเก่งในด้านการเขียนโค้ดและการสื่อสาร In my free time I enjoy ตามด้วยงานอดิเรกของเรา ก็จะแปลว่า ในเวลาว่างเราชอบทำอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น In my free time I enjoy traveling. ในเวลาว่างฉันชอบการท่องเที่ยว I am looking for a job where I can use my skills and learn new things. ฉันกำลังมองหางานที่ฉันสามารถใช้ทักษะของฉันและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราลองมาตอบคำถามแบบเต็มๆกันนะคะ
My name is Fang. I have a degree in computer science from the University of Adelaide. I have worked as a software engineer for two years. I'm good at coding and communication. In my free time I enjoy traveling. I am looking for a job where I can use my skills and learn new things.
ฉันชื่อฟาง ฉันมีดีกรีวิทยาการคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยแอดิเลด ฉันทำงานเป็นวิศวกรซอฟต์แวร์มาสองปี ฉันเก่งในด้านการเขียนโค้ดและการสื่อสาร ในเวลาว่างฉันชอบการท่องเที่ยว ฉันกำลังมองหางานที่ฉันสามารถใช้ทักษะของฉันและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คำถามที่สอง
Why do you want to work here? Why do you want to work here?
ทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่?
วิธีตอบก็เริ่มจาก I am very interested in working at ตามด้วยชื่อบริษัทที่เราอยากจะเข้าไปทำนะคะ ก็จะแปลว่า ฉันสนใจมาก ๆ ที่จะทำงานที่บริษัทนี้ I know that your company is very good at แล้วก็ตามด้วยเรื่องที่โดดเด่นของบริษัทนะคะ นักเรียนสามารถค้นหาเรื่องที่โดดเด่นได้ในเว็บไซต์ของบริษัทเลย ก็จะแปลว่า ฉันรู้มาว่าบริษัทของคุณเก่งมากในเรื่องอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น I know that your company is very good at innovating in technology. ฉันรู้มาว่าบริษัทของคุณเก่งมากในเรื่องการสร้างสรรค์เทคโนโลยี I like that your company values ตามด้วยคุณค่าของบริษัทนะคะ นักเรียนสามารถค้นหาคุณค่าของบริษัทและ values ได้ที่เว็บไซต์บริษัทเช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น I like that your company values customer satisfaction. ฉันชอบที่บริษัทของคุณให้ความสำคัญกับความพึงพอใจของลูกค้า These are important to me too. สิ่งเหล่านี้ก็สำคัญสำหรับฉันเช่นกัน I believe I am a good fit because I am ตามด้วยจุดแข็งของเรา แปลว่าฉันเชื่อว่าฉันเหมาะสม เพราะว่าฉันเป็นยังไงบ้างนะคะ นักเรียนก็สามารถเติมไปได้เลยตัวอย่างเช่น I believe I am a good fit because I am good at solving problems. ฉันเชื่อว่าฉันเหมาะสมเพราะว่าฉันเก่งในการแก้ปัญหา I want to work here because I can learn a lot and grow in my career. ฉันต้องการทำงานที่นี่เพราะฉันสามารถเรียนรู้ได้มากมายและเติบโตในสายงานของฉัน มาลองฝึกตอบคำถามแบบเต็มๆกันนะคะ
I am very interested in working at A B C Company. I know that your company is very good at innovating in technology. I like that your company values customer satisfaction. These are important to me too. I believe I am a good fit because I am good at solving problems. I want to work here because I can learn a lot and grow in my career.
ฉันสนใจที่จะทำงานที่บริษัท เอ บี ซี มาก ๆ ฉันรู้ว่าบริษัทของคุณเก่งมากในเรื่องการสร้างสรรค์เทคโนโลยี ฉันชอบที่บริษัทของคุณให้ความสำคัญกับความพึงพอใจของลูกค้า สิ่งเหล่านี้ก็สำคัญสำหรับฉันเช่นกัน ฉันเชื่อว่าฉันเหมาะสม เพราะฉันเก่งในการแก้ปัญหา ฉันต้องการทำงานที่นี่ เพราะฉันสามารถเรียนรู้ได้มากมายและเติบโตในสายงานของฉัน คำถามที่สาม
What are your strengths? What are your strengths?
จุดแข็งของคุณมีอะไรบ้าง วิธีตอบคำถามนี้นะคะ เราก็ตอบจุดแข็งของเราค่ะ เริ่มจาก One of my strengths is ตามด้วยจุดแข็งของเรา For example ตามด้วยตัวอย่างของเราก็จะแปลว่า หนึ่งในจุดแข็งของฉันคืออะไร ตัวอย่างเช่น อะไรบ้าง One of my strengths is that I am a good communicator. For example, I can explain things clearly to others. หนึ่งในจุดแข็งของฉันคือ ฉันเป็นนักสื่อสารที่ดี ตัวอย่างเช่น ฉันสามารถอธิบายสิ่งต่างๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ชัดเจน I am also good at ตามด้วยจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งนะคะ which helps me ตามด้วยขยายความจุดแข็งนั้นๆนะคะ ก็จะแปลว่าฉันยังเก่งในด้านอะไร ซึ่งช่วยให้ฉันเป็นยังไง ตัวอย่างเช่น I am also good at problem solving, which helps me find solutions quickly. ฉันยังเก่งในการแก้ปัญหา ซึ่งช่วยให้ฉันค้นหาวิธีแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว มาลองฝึกพูดคำตอบแบบเต็มๆกันนะคะ
One of my strengths is that I am a good communicator. For example, I can explain things clearly to others. I am also good at problem solving, which helps me find solutions quickly.
หนึ่งในจุดแข็งของฉัน คือฉันเป็นนักสื่อสารที่ดี ตัวอย่างเช่น ฉันสามารถอธิบายสิ่งต่างๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจได้ชัดเจน ฉันยังเก่งในการแก้ปัญหา ซึ่งช่วยให้ฉันค้นหาวิธีแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว คำถามที่สี่
What are your weaknesses? What are your weaknesses?
จุดอ่อนของคุณมีอะไรบ้าง วิธีตอบก็คล้ายๆจุดแข็งเลยนะคะ One of my weaknesses is ตามด้วยจุดอ่อนของเรา For example ตามด้วยตัวอย่างของเรา ก็จะแปลว่า หนึ่งในจุดอ่อนของฉันคืออะไร ตัวอย่างเช่น อะไร One of my weaknesses is public speaking. For example, I sometimes feel nervous when talking in front of many people. หนึ่งในจุดอ่อนของฉันคือการพูดในที่สาธารณะ ตัวอย่างเช่น บางครั้งฉันรู้สึกประหม่าเมื่อต้องพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก เมื่อเราพูดถึงจุดอ่อนแล้ว เราก็ควรพูดถึงวิธีที่เราจะปรับปรุงจุดอ่อนนี้ด้วยนะคะ I am working on improving this weakness by ตามด้วยขยายความว่าเราจะปรับปรุงจุดอ่อนนี้โดยการทำอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น I am working on improving this weakness by practicing public speaking with friends. ฉันกำลังปรับปรุงจุดอ่อนนี้โดยการฝึกการพูดในที่สาธารณะกับเพื่อนๆ คำถามที่ห้า
Where do you see yourself in five years? Where do you see yourself in five years?
คุณเห็นตัวเองอยู่ตรงไหนในอีกห้าปี วิธีตอบนะคะ In five years, I see myself in a ตามด้วยตำแหน่ง แล้วก็ position. In five years, I see myself in a management position. ในอีกห้าปี ฉันเห็นตัวเองอยู่ในตำแหน่งบริหาร ต่อไปนะคะ I want to ฉันต้องการที่จะทำอะไรก็พูดต่อไปได้เลยนะคะ I hope to improve my skills in ตามด้วยทักษะของเรานะคะ ก็จะแปลว่าฉันหวังว่าจะพัฒนาทักษะของฉันในด้านอะไรนะคะ I hope to improve my skills in project management and communication. ฉันหวังว่าจะพัฒนาทักษะของฉันในด้านการจัดการโครงการและการสื่อสาร I believe this job will help me achieve these goals because ตามด้วยเหตุผลของเรานะคะ ก็จะแปลว่าฉันเชื่อว่างานนี้จะช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายเหล่านี้นะคะ เพราะอะไร ต่อไปมาลองฝึกตอบคำถามแบบเต็มๆกันค่ะ
In five years, I see myself in a management position. I want to lead a team and help the company grow. I hope to improve my skills in project management and communication. I believe this job will help me achieve these goals because it offers opportunities to learn and grow in these areas.
ในอีกห้าปี ฉันมองเห็นตัวของฉันในตำแหน่งบริหาร ฉันต้องการเป็นผู้นำทีม และช่วยให้บริษัทเติบโต ฉันหวังว่าจะพัฒนาทักษะของฉันด้านการจัดการโครงการและการสื่อสาร ฉันเชื่อว่างานนี้จะช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้ เพราะมันมอบโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตในด้านเหล่านี้ คำถามที่หก
Why should we hire you? Why should we hire you?
ทำไมพวกเราควรจ้างคุณ วิธีตอบคำถามนี้นะคะ ก็เริ่มจาก You should hire me because I have ตามด้วยทักษะของเรานะคะ ก็จะแปลว่า คุณควรจ้างฉันเพราะว่าฉันมีทักษะอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น You should hire me because I have excellent communication skill. คุณควรจ้างฉันเพราะว่าฉันมีทักษะในการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม I have experience in ตามด้วยประสบการณ์ของเรานะคะ แปลว่าฉันมีประสบการณ์ในด้านอะไรมาบ้าง ตัวอย่างเช่น I have experience in helping customers and solving their problems quickly and efficiently. ฉันมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือลูกค้าและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ I am a good fit for this job because ตามด้วยเหตุผลของเรานะคะ แปลว่าฉันเหมาะสมสำหรับงานนี้เพราะว่าอะไรนะคะ I can contribute to your company by ตามด้วยขยายความนะคะว่าเราจะสามารถสนับสนุนบริษัทของคุณโดยการทำอะไรได้บ้าง มาฝึกตอบคำถามแบบเต็มๆกันค่ะ
You should hire me because I have excellent communication and customer service skills. I have experience in helping customers and solving their problems quickly and efficiently. I'm a good fit for this job because I am patient and can handle difficult situations with a positive attitude. I can contribute to your company by providing excellent customer service and ensuring customer satisfaction.
คุณควรจ้างฉันเพราะฉันมีทักษะในการสื่อสารและการบริการลูกค้าที่ยอดเยี่ยม ฉันมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือลูกค้าและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ฉันเหมาะสมกับงานนี้เพราะฉันอดทนและสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ด้วยทัศนคติเชิงบวก ฉันสามารถสนับสนุนบริษัทของคุณโดยการให้บริการลูกค้าที่เป็นเลิศ และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า
Tell me about a time you've worked as part of a team. Tell me about a time you've worked as part of a team.
ช่วยเล่าถึงเวลาที่คุณทำงานเป็นส่วนหนึ่งของทีม คำถามนี้ก็เจอบ่อยมากนะคะ วิธีตอบเราจะใช้ STAR method ตอบนะคะ เริ่มจาก situation หรือสถานการณ์ I worked as part of a team when we had a big project at school or work. ฉันทำงานเป็นส่วนหนึ่งของทีมเมื่อเรามีโครงการใหญ่ที่โรงเรียนหรือที่ทำงานนะคะ นักเรียนก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไปเป็น task หรือภารกิจ The task was to ตามด้วยภารกิจนะคะ ภารกิจคือการทำอะไร ต่อไปเป็น action หรือการกระทำ My role was to หน้าที่ของฉันคือการทำอะไรนะคะ และสุดท้ายก็คือ result as a result ตามด้วยผลลัพธ์ของเรานะคะ ผลที่ตามมาเป็นยังไงบ้าง มาลองดูตัวอย่างการตอบคำถามแบบเต็มๆกันนะคะ
I worked as part of a team when we had a big project at work. The task was to create a new marketing campaign for a product. My role was to design the graphics for the campaign and coordinate with other team members to make sure everything looked good and fit together. As a result, the campaign was very successful and we increased our sales by twenty percent.
ฉันทำงานเป็นส่วนหนึ่งของทีมเมื่อเรามีโครงการใหญ่ในที่ทำงาน ภารกิจคือการสร้างแคมเปญการตลาดใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์หนึ่ง หน้าที่ของฉันคือการออกแบบกราฟิกสำหรับแคมเปญและประสานงานกับสมาชิกในทีมคนอื่น ๆ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างดูดีและเข้ากัน ส่งผลให้แคมเปญประสบความสำเร็จอย่างมาก และเราเพิ่มยอดขายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำถามสุดท้ายที่เขาจะปิดการสัมภาษณ์งานนะคะก็คือ
Do you have any questions for us? Do you have any questions for us?
คุณมีคำถามสำหรับพวกเราไหม เราก็ตอบไปเลยว่า Yes, I have a few questions. ใช่ ฉันมีคำถามสองสามข้อ Thank you for giving me the opportunity. ขอบคุณที่ให้โอกาสฉัน Can you tell me more about the team I will be working with? Can you tell me more about the team I will be working with? คุณช่วยบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับทีมที่ฉันจะทำงานด้วยได้ไหม Can you tell me more about the daily responsibilities of the job? Can you tell me more about the daily responsibilities of the job? คุณช่วยบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรับผิดชอบรายวันของงานนี้ได้ไหม ครูก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ใครที่กำลังหางานหรือเตรียมตัวสัมภาษณ์งาน ขอให้สำเร็จกันทุกคนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า รักษาสุขภาพด้วยนะ